ชุดในตำนานใหม่นะครับที่เปลี่ยนสีได้สี่สีพร้อมท่าเต้นเรามาสุ่มกันตอนนี้เราตีไปนะครับว่าพี่มีเพชร หนึ่งแสนแปดหมื่น เพชรนะครับทุกคนเรามาดูกันเราจะเสียกี่เพชรปาหนึ่งร้อยเพชรห้าครั้งกดไปดูเอฟเฟกต์ดิ จิ้งจอกสองสีหมาป่าเปล่าวะเฮ้ยได้มาแล้วหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นแรกมาแล้วนะครับทุกคนอีกหนึ่งร้อยจัดมา ปั๊บไม่ได้อีกหนึ่งร้อยจัดมา สุดยอดสองชิ้นแล้วมาอีกปาอีกหนึ่งร้อย ไม่มา ห้าร้อยเพชร เฮ้ยเฮ้ย อ้าวได้รองเท้าหกร้อยเพชรมาหน่อยไม่ได้ มาโอ้โห เจ็ดร้อยเพชรได้มาสองโทเค็นนะครับทุกคนมา เก้าร้อยมาเก้าร้อยมาเก้าร้อยมามาหนึ่งพันมา หนึ่งพันร้อย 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 หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันร้อย หนึ่งพันร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ยอันนี้หนึ่งพันเก้าร้อยแล้วนะครับทุกคนโทเค็นเราได้มาสองชิ้นอยู่ หมุนสิบสองทีจากของฟรีจัดไป โอ้ สุดยอดโทเค็นชิ้นที่สามนะจากของซ้ำนะ ตอนนี้เราหมดไปทั้งหมด สองพัน เพชรนะครับทุกคน สองพันหนึ่งร้อย เพชรมาต่อไม่ได้ สองพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย โอ้ยกูได้มาสามกระเป๋าแล้วกระเป๋าเนี่ยสองพันเก้าร้อย โอ้โห สามพัน เพชรผ่านไปได้โทเค็นมาสามชิ้นนะครับทุกคน สามพันสี่ร้อยมามาหรือเปล่า สามพันสี่ร้อย ได้ชิ้นที่สี่มาแล้วคนครบแล้วนะครับสี่ชิ้น เปิดเลยจะได้ได้ท่านี้นะครับจะได้ท่าเปลี่ยนสีชุดและนี่จะเป็นท่าเข้าห้องก็นี้จะเป็นท่าที่แบบว่าทีมสามารถเต้นด้วยได้นะครับป่ะเรามาดูกันไปหนึ่งธงป้าบ ตึงแล้วก็แปลงร่างปืดโอ้โหสุดยอด เสร็จแล้ววะ เอา เอ้ยนี่ไง ไม่ต้องมีเลย กูแปลงร่างผู้หญิงเป็นผู้ชายแปลงเพศเลยตอนอยู่ในห้องเนี่ย นี่เปลี่ยนได้เลยนะครับทุกคน เปลี่ยนได้เลยแบบเป็นผู้หญิงก็แปลงร่างได้นะครับทุกคนเป็นผู้ชายก็แปลงร่างได้เป็นผู้ชายก็จะแปลงร่างเป็นตัวผู้ชายแหละเป็นผู้หญิงก็แปลงร่างเป็นตัวผู้ชาย โคตรเท่นะครับทุกคน ตึงเราลอยตืดอ้อยดูดิ โอ้โหสุดยอดมานี้นะครับผม โอ้ยมันก็แปลงร่างใส่กูอ่ะ โอ้โหอย่างเท่ สุดๆไอ้นี่นี่ทุกคนปะเรามาดู ผู้หญิงก็แปลงร่างเป็นผู้ชายได้นะครับ ปั๊บ โอ้โห